สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง คุยเกี่ยวกับจิตวิญญาณครับจิตวิญญาณของเราเราก็อยากจะยกระดับ ให้ดีกว่า สิ่งที่ควรจะเป็น ที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้น มีความเข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้นขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ Subscribe ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านล่าสุดปัจจุบันยินดีต้อนรับครับ สิ่งที่ผมนำมาก็จะพยายาม นะครับใช้คำว่าพยายามเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินความสามารถของผม ผมก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะค้นคว้าจากครูบาอาจารย์บ้าง ถามต่อพระท่านบ้าง นะครับ ก็ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ผมท่านก็ ทิ้งสังขารไปหมดแล้ว ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจำความได้ก็มีครูบาอาจารย์หลายๆท่านผมเรียกเป็นครูบาอาจารย์หมดนะครับถึงแม้จะไม่เคยเจอตัวเพราะว่าท่านมาเข้าฝันสอน นู่นนี่นั่นทุกอย่าง หากผมมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย นะครับบางทีผมนอนๆอยู่ผมจับลมหายใจ เดี๋ยวก็ครูบาอาจารย์ท่านมาแล้วอย่างหลวงปู่สุขอินทโชโต วัดโพไซทองละหารทรายนี่ผมไม่เคยเจอตัวจริงท่านนะครับ แต่ว่า พ่อแม่ผมเนี่ย อุ้มท้องผมไปกราบ หลวงปู่ท่านก็ส่งกระป๋องน้ำหมากน้อยๆให้แม่ผมดื่มผมก็ไม่ทราบว่าท่านให้ดื่มเพื่ออะไร แม่ผมก็ดื่มไปหน่อยหนึ่งพอดื่มไปหน่อยหนึ่งเนี่ย หลังจากนั้นมาประมาณ ผมหลังจากผมคลอดนะครับหลังจากผมคลอดมาประมาณ20 ปี 19 ปี ผมก็ฝันว่ามีพระสงฆ์นะครับองค์หนึ่ง เดินผ่านป่ามาหาผมที่เดินผ่านป่าเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผมไปรบอยู่ที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ผมนอนอยู่ในเบิร์มกลางดึกก่อนนอนผมก็จะจับลมหายใจนี่แหละ เสร็จแล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นนามพะทะแล้วผมก็หลับไปด้วยความขี้เกียจ เพราะว่าไม่ได้อยู่เวรอยู่ยามไม่ได้ออกลาดตระเวนอะไรต่ออะไรก็ฝันว่าพระสงฆ์ท่านเดินมาผิว มีแสงสว่างเดินเข้ามาหาผมแล้วส่งกระป๋องน้ำหมากให้ผมดื่ม นะครับ ความฝันแบบนี้มันก็แปลก เสร็จแล้วผมก็จดหมายประทับตาสแตมป์ทบสนามชายแดนส่งไปถามพ่อที่บ้าน เนี่ยความฝันแบบนี้แปลกมาก พ่อก็บอกว่าหลวงปู่เองแหละ หลวงปู่ของเองอ่ะหลวงปู่สุข วัดโพไซทองเพราะว่าตอนที่ แม่ท้องเนี่ยพาเองไปกราบพ่อพากันไปกราบหลวงปู่ ครับก็นี่แหละครับ มันก็เป็นเรื่องแปลก นะฮะ มันสามารถโยงมาถึงความฝันกันได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบนโลกเนี่ยมันมีอะไรที่ เกินนะฮะเกินเหนือเหตุผลที่เราจะอธิบายให้เข้าใจกันได้ ครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะคุยอะไรที่มันเหนือเหตุผลเรื่องผีเรื่องสางกันบ้างเพราะว่าถ้าคุยเรื่องผีเนี่ยมันโม้ได้เพราะว่าโม้ไปยังไงก็ไม่มีใครรู้ ก็ว่ากันไปตามความเชื่อว่ากันไปตามจินตนาการคนส่วนใหญ่ก็จะกลัวผีที่กลัวเพราะว่าเราไม่เคยเจอ ถ้าเราเจอเป็นประจำทุกวันเนี่ยมันจะไม่กลัว เพราะผีเนี่ยก็มีหลายแบบเหมือนกัน มีทั้งดีทั้งชั่ว คนก็เหมือนกัน มีมากมายหลายแบบ ตอนเป็นคนแบบไหนตายไปเป็นผีก็เป็นผีแบบนั้นแล้วผีนี่มันจะเพิ่มความพิเศษออกมาอีกว่าตอนจะสิ้นลมเนี่ยสภาวะจิตเป็นแบบไหน พอไปเป็นผีมันก็จะมีสภาวะจิตแบบนั้นอย่างเช่น ตอนจะตายเนี่ยมันมีอารมณ์ โกรธเครียดแค้น ชิงชัง ไปเป็นผีมันก็ไปเป็นผีที่มีความเครียดแค้นใครก็ตามกูแค้นหมดอันนี้มันเป็นเรื่องของวิญญาณนะครับเรื่องของจิตวิญญาณ พระท่านถึงสอนให้เราหมั่นคิดในสิ่งที่ดีๆที่ทางกุศล ให้เราพูดในสิ่งที่ดีๆเป็นประโยชน์ให้เราปฏิบัติทำในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ ถ้าเราทำสามอย่างนี้ได้นะไม่ต้องไปรู้ธรรมะชั้นสูงอะไรหรอกครับสูงแค่ไหนก็อารมณ์วาง เรารู้แค่นี้ รู้ธรรมะแค่เพียงหางอึ่งแต่เรารู้จักวางอารมณ์ดีกว่าที่มีความรู้ธรรมะสูงๆแต่เต็มไปด้วยอุปกิเลส บางทีก็กิเลสท่วมหัวเลยก็มีแต่ฉาบหน้าไว้ด้วยความสวยงามอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ โลกบ้าง เรื่องของสภาวะจิตของคนบนโลก ครับ เมื่อกี้ว่าจะคุยเรื่องผีพูดมาพูดไปออกไปอีกแล้วก็ผีเนี่ยมันมีหลายแบบ มันมีหลายแบบผมก็จะเล่าสักเรื่องหนึ่งที่ผมมีประสบการณ์โดยตรงมา ประสบการณ์โดยตรงเอาสักเรื่องแล้วกันจริงๆแล้วมีเยอะเลยตั้งแต่เล็กน่าจะจำความได้การมองเห็นของผมมันก็มองเห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละครับตาเปล่าๆมองเห็นแบบเนี้ย แต่ไม่เห็นมีชาวบ้านเขามองเห็นกันเลยแล้วผ่าผมเห็นอยู่คนเดียวให้เรากลัวอยู่คนเดียว ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งหน้าหนาว ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงเดือนธันวาก่อนปีใหม่ ผมก็ขับรถตู้นะครับพาคุณลูกค้าของผม ไปพักที่ เขาค้อนะครับเขาค้อที่พักตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของ ทหารม้าสังกัดของกองทัพภาคที่3ท่านแต่สังกัดหน่วย ผมจำไม่ได้นะครับก็เป็นที่พัก ของท่าน ผมก็จะไม่ค่อยนอนใน ในห้องพักที่จัดไว้ให้ผมจะนอนบนรถ ตู้ของผมจัดที่นอนของผมไว้โดยเฉพาะ นะผมนอนในรถ ตกกลางดึกนะฮะอากาศหนาวมากตอนนั้นอากาศหนาวมากเพราะก่อนจะนอนเนี่ยผมก็จะมีการสวดมนต์ภาวนาของผมเป็นกิจวัตร ถ้าไม่ทำเนี่ย มันจะขาดอะไรไปอย่างผมก็ปฏิบัติ พอหลังจากสวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลเสร็จผมก็ จะนอนจับลมหายใจเป็นเบื้องต้น เราก็จะหลับไปตอนไหนไม่เป็นไรผมก็หลับพอตกกลางดึกนะฮะรู้สึกว่ารถมันเหมือนถูกเขย่าโยนนะฮะ เหมือนถูกเขย่าโยน แล้วก็ มีการที่เห็นเงาดำๆนะฮะมันครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะเห็นเงาดำๆมันพรวดขึ้นมาบนรถได้ยังไงก็ไม่รู้ มันเหมือนจะถีบให้ผมตกเบาะนะฮะผมนอนบนเบาะนะครับเบาะยาว เบาะมันจะมี3แถวรถตู้ ผมก็จะนอนเบาะกลางซึ่งจะเว้นท้ายเว้นด้านส่วนหน้าไว้ซึ่งหากมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะได้ หลีกเลี่ยงได้ทันซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณของผมนะครับ ก็รู้สึกมีเงาเข้ามาแล้วมาผลักมาถีบผมผมก็นอนไม่ได้ผมก็ ในใจตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่คนแล้ว ผมก็ภาวนาคาถา ภาวนาพุทโธพุทโธมันหายไปพอหลับมันเอาใหม่ เป็นอย่างนี้อยู่4 ครั้ง5 ครั้ง เอ๊ะผมก็นึกทำไงดีนอนไม่ได้เลยเนี่ยอยากจะพักผ่อนอากาศก็หนาวขับรถก็เหนื่อยแล้วเนาะขับรถก็เหนื่อยแล้วขับคนเดียว ก็เลยในช่วงตอนนั้นเนี่ยผมนึกขึ้นมาได้ว่าผมเคยฝันนะครับในช่วงเสี้ยวนาทีตอนนั้นนะผมฝัน ผมเคยฝันนึกได้ว่าเคยฝันว่าผมใส่หมวกแบเล่นะครับหมวกแบเล่ แล้วหน้าหมวกเนี่ยก็จะเป็นรูป สมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ ด้วยความเคารพพระองค์ท่าน ก็อยู่หน้าหมวก ผมก็เลยเอาสิ่งที่ผมฝันในครั้งนั้นเนี่ยมานึกถึงสมเด็จย่า ผมก็นึกถึงว่าสมเด็จย่า มันกวนเหลือเกินนอนไม่ได้เลยผมก็คิดแค่นั้นเองพักเดียวผมก็หลับหลับจนสว่างเลยครับ มันไม่มาเลย ไอ้ผีห่าตัวนั้นมันไม่มาเลยผมก็ไม่ทราบว่าตกลงนี่มันกลัว คาถาหรือมันกลัวบารมีของสมเด็จพระองค์ท่าน ครับตั้งแต่นั้นมาผมก็นึกได้เสมอว่าคาถาเนี่ยมันไม่เสมอไป บางทีมันก็แพ้บารมี คาถาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้ได้เก่งหรืออะไรมากมาย นะครับเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรู้สึกเมื่อประมาณ ปี ใกล้ปี 40 นะครับใกล้ๆปี 40 ใกล้ๆฟองแตก ก็หลายปีมาแล้ว คาถาเนี่ยบางทีก็ใช้ได้บางทีก็ใช้ไม่ได้เพราะผีมันมีมากมายหลายประเภทผีที่บำเพ็ญตบะบารมีมาก็เยอะ เพราะว่าผีบนเขาค้อเนี่ยผม คิดว่ามันคงเป็นผีประเภทที่ มีความเครียดแค้นชิงชัง แล้วบังเอิญที่ผมนอนในคืนนั้นเนี่ยผมไปสวมเสื้อเครื่องแบบ มันก็คงจะเกลียดเครื่องแบบ เพราะว่ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันมา โดยตั้งแต่ปี24ตอนนั้น ครับเพราะหน่วยเนี้ยหน่วยที่ขึ้นไปโดยตรงก็เป็นหน่วยโดยตรงแหละที่ว่าต้องเข้าไปเจอกับไอ้พวกผีตัวนั้น ผม มาทบทวนดูผมก็เลยคิดอ๋อใช่เป็นแบบนี้นี่เองแต่มันกลัวบารมีของ องค์สมเด็จย่าท่านบารมีท่านสูงมากครับ การจะมาเป็น ทายาทของพระมหากษัตริย์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นพระโพธิสัตว์ทั้งนั้น เวลาไปก็ไปอยู่ชั้นดุสิตกันหมด ครับก็เนี่ยบารมีคนเรามัน ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญเพียรบารมีปฏิบัติมานะครับแล้วโดยเฉพาะการที่จะได้ร่วม ชาติตระกูล ชั้นสูงโดยเฉพาะ ผู้ครองแผ่นดินเนี่ย ไม่ใช่บารมีธรรมดา จะอย่างไรก็แล้วแต่ บารมีพวกเรา ไม่ถึงแน่นอนครับแต่ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำความดีตามพระองค์ท่าน การปฏิบัติธรรมะนี้สำคัญมากถึงแม้เราจะอยู่ในสถานภาพใดก็แล้วแต่หากเรามีจิตใจที่ใฝ่ในทางธรรมะ ถึงไม่ต้องรู้ธรรมนะครับไม่ต้องรู้ธรรมดีกรีชั้นสูงอะไรหรอกแค่เรารู้ว่าเราจะรักษาศีลยังไงรู้ว่าเราจะทำจิตให้มีความรักความเมตตายังไงรู้ว่าเราจะมีการ สละทรัพย์ตอนไหนอย่างไรคือการให้ทานนั่นเอง การรู้จักบริจาคทาน การฝึก ใจของเราให้มันมีความสงบ ไม่ฟุ้งซ่านจนเกินไป ไอ้เรื่องของความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน นิวรณ์5อย่าง นิวรณ์ทั้ง5อย่างเนี่ยตัวฟุ้งซ่านเนี่ยมันมาอันดับหนึ่งเลยล่ะ ในความเป็นจริงนะครับแต่ที่เขาจัดอันดับไว้ในตำราเนี่ยน่าจะอยู่ในอันดับที่4แต่ในความเป็นจริงแล้วความฟุ้งซ่านนี้มันมา เป็นอันดับแรกเลยที่ทุกคนจะต้องเจอมันฟุ้งซ่านไปสารพัดที่จะฟุ้งถ้าหากว่าเราระงับความฟุ้งซ่านได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆตามมา แต่ถ้าเราระงับความฟุ้งซ่านไม่ได้คือระงับนี่ก็คือระงับชั่วคราวไม่มีใครที่จะตัด ทิ้งมันได้เพราะว่าเราคบกับนิวรณ์5มานิวรณ์5อย่างมา นับชาติไม่ถ้วน แล้วอยู่ๆจะมาตัดมันทิ้งเลยมันในความเป็นจริงมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ เราระงับมันได้ชั่วคราว เราฝึกสมาธิก็เหมือนกันเราฝึกสมาธินี่เราระงับมันได้ชั่วคราว แต่พอมันลืมมันไปฟุ้งใหม่พอฟุ้งใหม่พอเรานึกขึ้นมาได้เราก็มาตั้งหลัก นะฮะ รักษาความรู้สึกอารมณ์ใจใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วบารมีเนี่ยมันจะค่อยๆสะสมนะครับบารมีความดีที่เราทำเนี่ยมันเหมือนน้ำทีละหยดทีละหยด ที่มันหยดลงภาชนะ แต่อย่าให้ขาด ภาชนะนั้นเดี๋ยวก็เต็ม พอมันเต็มภาชนะนั้น สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงปรารถนา มันก็จะถึงจุดหมายปลายทางตามที่ต้องการ ความชั่วก็เหมือนกันความชั่วนี่มันก็สะสม มันสะสมตั้งแต่ความคิด คำพูดและสิ่งที่กระทำ ครับมันก็สะสมเหมือนกับความดีเหมือนกัน แต่ผลปลายทางของความชั่วและผลปลายทางของความดีต่างกันคนละขั้ว การทำความดีเนี่ย มันทำให้ถึงที่สุดแล้วมันก็จบภารกิจ แต่ความชั่วหรือ สิ่งที่ต้องดำเนินแบบโลกโลกเนี่ยทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่สิ้นสุด ทำกันจนตาย ตายแล้วถ้าเกิดใหม่ก็มาทำใหม่หน้าที่แบบโลกโลก แต่หน้าที่แบบทางธรรมะด้านจิตใจเนี่ยทำแล้วมันถึงจุดที่สุด ขอให้ทำไปเรื่อยๆ แต่หน้าที่ทางโลกเนี่ยทำยังไงก็ไม่สิ้นสุดครับ ตายแล้วเกิดใหม่ต้องมาทำใหม่แล้วจะได้เกิดหรือเปล่า ถ้าเกิดกลับมาเกิดเป็นคนอีกในความคิดของผมผมคิดว่าขาดทุนแล้ว ถ้าต่ำกว่าคนนั้นคงไม่ต้องพูดกัน อย่างน้อยที่สุดให้เราไปเกิดบนชั้นสวรรค์นี่เดี๋ยวจะหาว่าผมมาพางมงายไม่ได้งมงายครับพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสถึงไว้ในเรื่องของ ดินแดนสวรรค์ดินแดนพรหมดินแดนพระนิพพาน ดีกว่าที่เราไม่กล่าวถึงเลยแล้วไม่มีอะไรที่มันจะมา ล่อจิตใจของเราเลยคนที่มันทำบาปทำความชั่วกันทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันไม่ได้กลัวนรกมันไม่ได้กลัวบาปไม่ได้กลัวผลของความชั่วแล้วมันก็ไม่มีความยางอายในความชั่ว มันคิดชั่ว มันก็พูดชั่ว มันก็ทำชั่ว อันนี้ผมไม่ได้ <laughs> ไปกล่าวว่าใครผมพูดถึงไอ้เรื่องของการฝึกใจเนี่ยพูดถึงคนต่างๆเนี่ยพวกเรานี่แหละเป็นผู้ที่มีบุญหากเราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีผลตรงเนี้ยมันก็จะส่งผลเราไปอีกทางหนึ่งหากเราคิดดีพูดดีและกระทำในสิ่งที่ดีง่ายหลักการง่ายๆครับเราก็จะไปถึงผลที่สุดของความดี เหมือนกับการปฏิบัติจิตเราก็ให้ปฏิบัติติดตามกันไปตลอด นะฮะผลของความดีนั้นมันจะส่งผลให้เรา ไปสู่สัมปรายภพ ที่มีความสุข ไม่ต้องรอภพภูมินานไม่ต้องไปอบายภูมิ มันเป็นความเชื่อของคนในพระพุทธศาสนาทุกคนอย่าบอกว่างมงายอย่าบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นั่นแสดงให้เห็นว่าเราเป็นแค่พุทธ ในทะเบียนราษฎร์อย่างเดียวครับ หากเพื่อนๆท่านผู้ชมอยากทราบอยากรู้เรื่องอะไรที่ในเชิงสร้างสรรค์อยากรู้จริงๆก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน คลิปนี้ผมก็คุยกันเรื่องผีคุยมาคุยไปก็ออกไป เรื่องของการฝึกใจด้วย ดีครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้นะครับแอบดูอย่างเดียวไม่กดให้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเพราะว่า บางคำบางประโยคมันก็อาจจะไปจุดประกายบางสิ่งบางอย่างในจิตใจของ ท่านผู้ชมได้ผมรู้สึกดีใจและขอกราบอนุโมทนาขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับสวัสดีครับ